วานนี้เวลา 18:27 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตทรงสกรีนถุงพระราชทานสำหรับเด็กและทรงบรรจุเครื่องอุปโภคบริโภคและสิ่งของจำเป็นต่างๆลงในถุงพระราชทานสำหรับเด็กจำนวน 1,000 ถุงเพื่อมอบให้แก่เด็กในพื้นที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ต่างๆทั้งนี้ด้วยทรงมีพระราชฤทัยห่วงใยครอบครัวราษฎรที่ประสบอุทกภัยโดยเฉพาะครอบครัวที่มีเด็กทารกแรกเกิดและเด็กเล็กที่อยู่ในสถานการณ์อุทกภัยร้ายแรงจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดทำถุงพระราชทานสำหรับเด็กตลอดจนจัดหาสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นสำหรับเด็กบรรจุลงในถุงพระราชทานอาทิตุ๊กตาผ้าห่มเป้อุ้มเด็กนมผงอาหารเด็กผ้าอ้อมสำเร็จรูปสำลีฟองน้ำเช็ดตัวผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผลิตภัณฑ์ซักล้างสำหรับเด็กโดยจัดพระราชทานสำหรับเด็กแรกเกิดจนถึงอายุ2 ขวบเพิ่มเติมจากถุงพระราชทานทั่วไปจากสถานการณ์ฝนตกหนักในหลายพื้นที่ของประเทศไทยเป็นเหตุให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินสไลด์ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่อยู่ติดกับแม่น้ำโขงทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนบาดเจ็บและเสียชีวิตรวมถึงเกิดความเสียหายแก่บ้านเรือนและทรัพย์สินของประชาชนเป็นจำนวนมาก จากสถานการณ์ดังกล่าวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีผู้ว่าราชการจังหวัดร่วมกับหน่วยราชการในพระองค์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้าให้ความช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความทุกข์ยากเดือดร้อนในเบื้องต้นโดยนำสิ่งของพระราชทานไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอย่างเร่งด่วนในพื้นที่จังหวัดเชียงรายเชียงใหม่น่านพะเยาแพร่ตากพิษณุโลกหนองคายและเลยทั้งยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานและจัดรถครัวสนามปรุงอาหารให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในพื้นที่ประสบภัยต่างๆเมื่อสถานการณ์น้ำท่วมเริ่มคลี่คลายจำเป็นจะต้องฟื้นฟูและทำความสะอาดบ้านเรือนที่มีดินโคลนไหลมากับน้ำทับถมเป็นจำนวนมากจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงพร้อมอุปกรณ์ประกอบให้แก่กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานำไปช่วยเหลือราษฎรซึ่งถือเป็นอุปกรณ์สำคัญที่ช่วยทุ่นแรงในการทำความสะอาดและฟื้นฟูบ้านเรือนที่สาธารณประโยชน์วัดถนนและสถานที่ราชการเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนและช่วยให้สถานการณ์กลับสู่สภาวะปกติโดยเร็ว นอกจากนั้นยังทรงมีพระมหากรุณาธิคุณถึงกลุ่มบุคคลที่ร่วมปฏิบัติหน้าที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนด้วยจิตสาธารณะ โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพวงมาลาและดินฝังศพ พระราชทานแก่ผู้ใหญ่บ้านที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ พระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ในการศพแก่จิตอาสาที่เสียชีวิต รวมทั้งพระราชทานทุนการศึกษาแก่บุตรของจิตอาสาที่เสียชีวิต และทรงรับจิตอาสาที่ได้รับบาดเจ็บไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ ทั้งนี้ได้มีพระราชกระแสทรงห่วงใยประชาชนผู้ประสบภัย ตลอดจนมีพระราชกระแสทรงชื่นชม และพระราชทานกำลังใจ แก่จิตอาสาจากทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ซึ่งต่างเสียสละกำลังกาย กำลังปัญญา และกำลังทรัพย์ มาร่วมกันปฏิบัติการในการให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยต่างร่วมมือร่วมใจกันอย่างเต็มกำลัง ทำให้ประชาชนได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงที เป็นไปตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในการให้ทุกคนมีจิตอาสา พร้อมที่จะเสียสละและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จนสามารถทำให้สถานการณ์รุนแรงคลี่คลายลงได้ตามลำดับ โดยในวันที่ 30 กันยายนนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานสำหรับเด็กจำนวน 3,271 ถุง ไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ และในอำเภอที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัย ณ หอประชุมเทศบาลตำบลแม่สาย อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย